วันนี้ผมจะมาย่ำกระหม่อมไอตัวนั้นกันนะครับ ขั้นแรกต้องไปรับ quest ก่อนผมจะไปย่ำกระหม่อมบาซูก้านะครับ เอาซูก้าเอ้ยมาเลยครับไม่กลัว อยู่ไหนโอ้โอ้ เฮ้ย เอาไปแดกครับ ใส่ กะปูทะเล ไปกิน แล้วก็หม่อมรัวๆครับจิท่าของช่องนี้ท่าไม้ตาย คราวนี้ผมจะมาเยี่ยมกระหม่อมบาซูก้านะครับ เออ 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 เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้จะตาย ต้องใช้วิธีที่ฟาร์มละ ขอไปกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยใจโอ้ยหัวใจเต้นตุบตุบเลยตุบตุบ ตุบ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  ก็จบไปแล้วกับท่าไม้ตายนะครับโอ้ ขอบคุณที่คอยติดตามช่องผมนะครับ ตามคำสัญญานะครับถ้าผมถึง100นะครับผมจะพาไปบุกบ้านเบสนะครับ